เริ่มต้นมาที่ผมเกิดอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้ผมเลยเดินไปรอบๆ ผมเห็นที่ที่ไหนก็ไม่รู้ผมก็เลยเดินไป แล้วมันก็เปิดไม่ได้ ผมเลยไปอีกที่หนึ่งแทน แล้วอยู่ๆผมก็ได้คีย์เจ็ดมาทำไมก็ไม่รู้ ผมพยายามเปิดประตูนี้แต่มันก็เปิดไม่ได้ ผมเลยไปขอความช่วยเหลือจากคนที่อยู่ใกล้ๆตรงนี้ แล้วผมก็เห็นอะไรไม่รู้สีเขียวผมก็เลยเก็บมา ใช่แล้วมันคือกุญแจ ผมเลยได้กุญแจมาแล้วผมพยายามที่จะไปเปิดตรงนั้นอีกทีนึง เมื่อผมกำลังจะไปไขผมก็พบกับความจริงที่น่าสะพรึงนั่นก็คือเพื่อนผมเปิดไปแล้ว ผมเลยเข้าไปและได้พบเจอกับเสาเอฟเฟกต์สุดหลอน ผมเลยสำรวจบ้านนี้ไปเรื่อยๆ เพื่ออาจจะเจอของมีค่า และผมก็ได้ยินเสียงหัวเราะสุดเยือกเย็นมาจากข้างหลังของผม ผมเลยตกใจเป็นอย่างมากผมเลยไปเรียกเพื่อนมา ผมเลยเริ่มสำรวจบ้านนี้กับเพื่อนที่ไม่รู้จัก หลังจากนั้นผมก็เห็นแล็ปท็อปที่ตั้งอยู่ผมเลยขโมยมันมา แล้วมันก็ได้ขึ้นข้อความปริศนา ซึ่งผมไม่รู้ว่ามันคืออะไรผมเลยกดปิดไป หลังจากนั้นไม่นานมันก็ขึ้น quest ให้ติดตั้งกล้อง ซี ซี ที วี ข้างนอก ผมรู้สึกอยากจะเข้าห้องน้ำผมก็เลยเข้าไปในห้องน้ำและพบกับเพื่อนสองคนที่เข้าไปอยู่ในห้องน้ำนี้ตั้งนานแล้ว หลังจากนั้นเพื่อนหลายๆคนก็เข้ามาในห้องน้ำนั้น ผมรู้สึกไม่สบายใจผมเลยออกไปข้างนอกคนเดียว และผมรู้สึกกลัวผมเลยกลับเข้ามาใหม่ และพบกับเพื่อนหลายสิบคนที่อยู่ในห้องน้ำนี้ ผมรู้สึกเซ็งนิดๆเพราะว่าตั้งแต่เริ่มเกมมาผมยังไม่เจอผีเลย ผมจึงออกไปข้างนอกเพื่อสูดอากาศบริสุทธิ์ แต่ข้างนอกไม่มีอะไรเลยผมเลยกลับเข้ามา ผมจึงชวนเพื่อนมาสูดอากาศบริสุทธิ์ด้วยกันข้างนอก แต่ก็ไม่มีใครตามผมมาเลยผมรู้สึกเซ็งนิดๆผมเลยกลับเข้าไปใหม่ สรุปตอนนี้ก็ยังไม่เจอผีเลยสักนิด แต่พวกคุณไม่ต้องห่วงคลิปนี้มีผีแน่นอน ผมเลยเห็นจุดสีเขียวผมเลยกดมัน แต่ว่าเพื่อนนั้นก็บังผมจนผมต้องกดใหม่ และนั่นคือแล็ปท็อปที่ผมเก็บมานั่นเอง ผมได้ดูกล้อง ซี ซี ที วี แต่ผมก็ไม่เจออะไรเลย หลังจากนั้นผมก็ได้ยินเสียงร้องเพลง ซึ่งมันเพราะมากๆจนผมอยากให้คนที่ร้องเพลงนี้ไปประกวดไมค์ทองคำเลยแหละ หลังจากนั้นเพื่อนผมก็พยายามเข้ามาในห้องที่ผมอยู่ พวกเขาดูแตกตื่นกันมาก ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าพวกเขาจะแตกตื่นกันทำไม หลังจากนั้นผมก็ฟังเสียงนี้ไปสักพักหนึ่งจนผมเพลิน เพื่อนผมไม่ชอบเสียงเพลงนั้น เพื่อนผมเลยปิดประตู ผมสงสัยเป็นอย่างมากว่าทำไมเพื่อนต้องไปมุงดูกันที่หน้าประตู จากนั้นผมก็ได้เจอกับหญิงสาวที่ทำท่าโยคะอยู่หน้าประตู จากนั้นเธอก็หายแวบไปกับตา ซึ่งผมคิดว่าหญิงสาวคนนั้นน่าจะต้องเป็นเจ้าของเสียงอันไพเราะนั่นแน่ๆ หลังจากนั้นผมก็ออกมาจากบ้านกับเพื่อนที่ไม่รู้จัก ผมก็ได้เดินตามเขาไปเพราะว่าผมไม่รู้อะไรเลย จนผมได้พบกับหญิงสาวคนนั้น หญิงสาวที่เป็นเจ้าของเพลงนั่นเอง และตอนนี้เขาพยายามที่จะเข้าไปในรถ แต่ว่าเขาก็เข้าไม่ได้ หญิงสาวคนนั้นอารมณ์เสียมากเลยทำท่าโยคะกลางอากาศ แล้วผมก็ได้เพิ่งสังเกตว่าแขนของเขานั้นยาวขึ้น ซึ่งมัน Amazing มากๆ เพื่อนของผมรู้สึกสงสารจึงเข้าไปปลอบเธอ แต่ว่าเธอก็พุ่งเข้าใส่อย่างแรงและไล่ฆ่าเพื่อนผมตามภาพเลยครับ จนถึงจุดๆนี้ก็อยากจะให้ทุกคนไว้อาลัยให้แก่เขาเป็นเวลาสามวินาทีนะครับ หลังจากนั้นผมก็รีบวิ่งไปหาเพื่อนอีกกลุ่มหนึ่งเพราะว่าผมกลัวว่าจะเป็นรายต่อไป หลังจากนั้นผมก็เจอผีข้าวต้มมัดซึ่งมันน่ากลัวมากๆ แล้วมันก็พยายามที่จะไล่เหยียบเพื่อนผม หลังจากนั้นหน้าจอผมก็เริ่มดับลง ดับลง แล้วมันก็ดับลงในที่สุด หลังจากนั้นไม่นานมันก็เริ่มหรี่แสงเพิ่มขึ้น แล้วผมก็เริ่มมองเห็นอะไรขึ้นเยอะเลย เมื่อผมเห็นว่ามันปลอดภัยแล้วผมก็เลยออกมาข้างนอกกับเพื่อน แล้วได้พบเจอกับผีข้าวต้มมัดอีกทีนึง ซึ่งหน้ามันแดงมากๆเลยล่ะ ผมตกใจมากๆ ผมเลยวิ่งเข้าบ้าน และถามเพื่อนว่านั่นมันตัวอะไร เนื่องจากผมเป็นคนใจกล้าผมก็เลยจะไปเผชิญหน้ากับมันอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งผมตกใจนิดๆผมก็เลยถอยห่างออกมา หลังจากนั้นเจ้าผีข้าวต้มมัดมันก็กระโดดขึ้นไป สูงมากๆเลยล่ะ หลังจากนั้นผีข้าวต้มมัดก็กลับไป